มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ซอจะมาเล่นในช่องสล็อตไมเบ็ดกันอีกเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามาลุ้นกันกับ bet เดิมพันที่หนึ่งร้อยบาท แต่ว่าวันนี้ทุนเรามีแค่พันเดียว ต้องมาลุ้นกับซ้อลูซี่กันนะคะ ว่าจะได้เงินรางวัลกันไปเท่าไหร่นะโหลุ้นมาก ร้อยเดียวก็เฟียวได้นะทุกคนนะ มาดูซิว่าวันนี้สาวถ้ำจะแตกไปอีกเท่าไหร่นะคะโห ตอนนี้ก็ถือว่าแตกช่ำอยู่นะกับ bet เดิมพันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลองมาลง bet กันแบบหนึ่งร้อยแต่ว่าทุนเรามีแค่แบบ หลักร้อยอะทุกคนวันนี้เราก็มาลงแบบ นะทุนเราน้อยแต่ว่าเราลองมาปั่นกันดูว่ามันจะทำกำไรจากสาวถ้ำกันไปได้อีกกี่บาทนั่นเองนะคะโอ้โหวายแตกสวยมากนี่ไม่เล่นสาวถ้ำกันมานานมากเลยนะคะเนี่ยก็กลับมาเล่นอีกก็ถือว่าแตกกันอีกเหมือนเดิมโอ้ยวายแตกโอ้โห สาม เค นะบวกเพิ่มกันไปอีกนะอีก สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะทุกคนสาวถ้ำนี่โบนัสแตกกันไปแล้วจ้ะแม่โอ้โหนี่เพิ่งมาประเดิมเกมกันก็แตกกันไปแล้วนะไปมา free spin กันอีกสิบครั้งนะคะต้องมาลุ้นกันว่าสาวถ้ำเนี่ย จะจ่ายหนักกันไปที่เท่าไหร่นะ วันนี้ก็ทุนเรา หนึ่งพัน เท่านั้นนะคะแล้วก็ลง bet ไปที่หนึ่งร้อยบาทดูดิ ตอนนี้ก็ทำกำไรขึ้นมาได้ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะโอ้โหช่ำๆกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะมา free spin เหลือกันอีกสามรอบนะต้องลุ้นละว่าวายจะจ่ายกันอีกไหมนะ สวยบวกเพิ่มไปอีกสามร้อยสามสิบหกบาทนะทุกคนอือหือ จ่ายไปอีกสี่ร้อยนะโอ้โห นี่เกือบพันเลยนะเนี่ย free spin อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายนะคะไปที่โอ้โห สี่พันห้า สี่พันห้าร้อย นะถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน มา ปั่นกันไปอีกเรื่อยๆนะคะจนครบตามที่เราตั้ง auto กันไว้นั่นเองนะดูที่สาวถ้ำวันนี้จะยังไงกันบ้างนะจะแจ็คพอตแตกกันไหมนะคะรางวัลสุดปัง สี่พันห้าร้อยหก บาทนั่นเองนะปังมากๆเลยทีเดียวกับโบนัสนะคะ ปั่นกันต่ออีกเรื่อยๆนะทุกคนมาให้มันครบนะแล้วเดี๋ยววันนี้นะซ้อลูซี่จะพาทุกคนไปซื้อสไตร์นำโชคในเกมสาวถ้ำกันด้วยนะแต่เราอาจจะต้องปรับ bet กันไปที่สามสิบบาทนั่นเองนะคะทุกคนถึงจะซื้อได้นั่นเองนะมาสไตร์นำโชควันนี้ก็ซื้อกันไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยไป ปุ๊บปั๊บกันเลยทีเดียวนะ นี่โบนัสมาเลยสี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวนะหมุน free spin กันไปอีกสิบรอบนั่นเองนะคะทุกคนเป็นการซื้อสไลด์นำโชคนั่นเองนะว่าวันนี้เราจะหมู่หรือจานะแต่ก็ขอให้ ได้เงินรางวัลกลับมานะอย่าแบบลดลงนะวัดดวงกันสุดๆนะคะสำหรับวันนี้นะ bet เดิมพันที่หนึ่งร้อยบาทนะที่ลงไปแล้วก็ทุนเรามีอยู่แค่พันเดียวนะวันนี้นะ โอ้โห พันเดียวก็เฟี้ยวได้จริงๆนะสำหรับในค่าย P-Star ของเรานะคะ พี เอส ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์เอาไว้สำหรับช่องทางการเข้าเกมไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะ ไปกดลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมกันได้เลยนะ สาวถ้ำในค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ ก็สนุกสนานกันมากเลยนะ นานๆจะมาเล่นทีหนึ่งนะคะ เกมสาวถ้ำนะ เออ ลองดูดิ ได้ไหมเนี่ย free spin รอบสุดท้ายกันไปอีกเท่าไหร่อืมอีก สามร้อยสาม บาทนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ต้องลองมาเล่นกันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ซอต้องขอตัวไปปั่นสล็อตสาวถ้ำกันต่อก่อนนะ